โอเคครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไลน์เกมเศรษฐีและผองเพื่อน Identity V ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์เสริมพิเศษนั่นเองนะครับเนาะอีเวนต์จี้เครื่องรางคริสต์มาสนั่นเองนะครับเนาะ เป็นเวอร์ชั่นของคริสต์มาสนะครับมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็จะมีทางด้านของเอ่อโดนก๊อปปี้ระเบิด สวิตช์พอร์ทัล แล้วก็โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคนะครับเนาะซึ่งคุณสามารถแปลงร่างเป็นทางด้านเวอร์ชันคริสต์มาส limited ได้นะครับเนาะด้วยการที่เราไปซื้อตั๋ว A นะครับเนาะ ในราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ก็คืออยู่ที่ สามสิบห้า บาทนั่นเองนะครับเนาะก็จะมาได้เป็นเวอร์ชันทางด้านของคริสต์มาสซึ่งการแลกนี้นะครับเท่าที่ไปอ่านมาเหมือนจะไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นแบบแบบเวอร์ชันแบบ limited edition อะไรแบบนั้นนะครับเนาะจำนวน แบบมีเฉพาะช่วงนี้อะไรแบบนี้นะครับนะอืม ก็มีเอ่อคริสต์มาสโดนระเบิดคริสต์มาสโดนบริจาคแล้วก็สวิตช์พอร์ทัลเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้มา สาม จี้นะครับนะก็คือโดนบริจาคที่ว่าเป็นการคล้ายๆเลหลัง แล้วก็มีทางด้านของอ่าสวิตช์พอร์ทัลแล้วก็ ทางด้านโดนระเบิดนะครับเนาะโดยวิธีการตามหานะครับให้เก็บ A เนี่ยสองชิ้นเก็บ A บวก สองชิ้นนะครับเนาะมาแลกเป็นถุงเท้า S หนึ่งชิ้นนะครับโดยถุงเท้า S สี่ชิ้นสามารถแลกเป็นทางด้าน โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคได้นะครับแล้วก็ ถุงเท้า S ห้าชิ้นนะครับเนาะแลกเป็นทางด้าน โดนก๊อปปี้ระเบิดหรือทางด้านสวิตช์พอร์ทัลแล้วก็ไปเติมที่ร้านค้าลึกลับที่ประมาณ สามสิบห้า บาท เอามาอัพเป็นทางด้านเป็นเวอร์ชันคริสต์มาส limited นะครับนะ เป็นเวอร์ชันคริสต์มาสนะครับเนาะนี่ครับนะไอ้ไอ้นี่เนี่ยเนาะไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถกันก่อนนะครับเนาะทางด้านของ สวิตช์พอร์ทัลกับทางด้านของ อ่าเวอร์ชันรุ่นต่างๆนะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับนะก็ ทางด้านของอันนี้เป็นทางด้านของคริสต์มาสราชาบริจาคนะครับนอกความสามารถก็เป็นความสามารถเดิมเลยนะครับไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนาะแลนด์ผุดสี่สิบนั่นแหละเนาะตกเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่เราห้าสิบก็บริจาคเนาะแต่ว่ามันแค่เป็นเวอร์ชันคริสต์มาสอะไรแบบนั้นคล้ายๆกับหมวกกำแพงเหล็ก Black Edition เนาะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ สวิตช์พอร์ทัลนะครับก็เมื่อทอยเต่านะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลังและ โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกไปในระยะที่ทันทีเลือกไปในระยะที่ทอยได้นะครับนะแล้วก็เมื่อเราสร้างแลนด์มาร์คแล้วเมื่อก่อสร้างนะครับก็จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คอัตโนมัติก็คือเราเลือกทอยหน้าหลังเสร็จปั๊บ พอเราทอยเสร็จก็จะมีโอกาส สี่สิบห้า ที่เราสามารถเลือกไปไหนก็ได้ในระยะที่เราทอยได้นะครับเนาะซึ่ง เมื่อเราก่อสร้างนะครับ จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คอันทันทีนะครับ ไม่ว่าจะสร้างกี่หลัง ยกเว้นทางด้านเกาะเนาะ โอเค แล้วก็ความสามารถนี้มันก็จะคล้ายๆกับมีเมียนนะครับเนาะ มีเมียนคือมันสามารถ คือทอยแบบทอยมันสามารถเลือกที่จะทอยไปด้านหน้าด้านหลังก็ได้ แล้วก็ไปในระยะที่ทอยได้นะครับเนาะ คล้ายๆกันเนาะ ก็เท่าที่ดูมานะครับเนาะ สวิตช์พอร์ทัลนะครับนะ เป็นจี้ใหม่ก็จริงแต่ว่ามันมันค่อนข้างเปอร์เซ็นต์น้อยนะ เอาจริงๆ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกไปในระยะที่ทอยนะครับนะ แล้วมันก็แค่อัปเกรดแลนด์มาร์คตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้อัปเกรดทั้งแถวเนาะ ก็อันนี้ค่อนข้างจะแย่หน่อยนึงก็แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ถ้าคุณจะอยากได้แบบทอยหน้าหลังนะ ผมว่าปืนหมัดสวิตช์ก็ได้นะ เออ เออ จริงๆนะ เอาจริงไหม เพราะว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วาร์ปไปในระยะที่ทอยได้มันค่อนข้างน้อยนะ หวังผลได้ยากเนาะ ก็เลยกะว่า เออ ปืนหมัด ปืนหมัดสวิตช์เนี่ย น่าจะได้พอๆกันเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ ใครที่มีปืนหมัดสวิตช์อะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องตามหานะ สวิตช์พอร์ทัลเนี่ย มันสำหรับผมรู้สึกว่าความสามารถมันค่อนข้างเป็นคล้ายๆอันเก่ารีใหม่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้อยไปหน่อยเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสโดนระเบิดนะครับเนาะ ก็ โดนก๊อปปี้ระเบิดนะ เป็นโดรนที่มาใหม่เนาะ ความสามารถก็เป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มไม่ติดบวกทีละห้านะครับเนาะ แล้วก็ความสามารถที่สองเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์ค ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจฉันไปทันทีนะครับเนาะ โดยถ้าเป็นเมืองแลนด์มาร์คนะครับ จะป้ายสีสอง turn แต่ถ้าเป็นอาคารจะถูกทำลายนะครับเนาะ โอเค แค่นี้แหละเนาะ ก็มาทั้งหมด ห้า ห้า จี้ใหม่นะครับเนาะ มาทางด้านเวอร์ชันคริสต์มาสนะครับ สอง มาทางด้านเวอร์ชันคริสต์มาส แล้วก็มีสวิตช์พอร์ทัลกับโดรนก๊อปปี้ระเบิดมาใหม่ แค่นั้นนะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ เอาจริงๆแล้วผมว่า อ่า ค่อนข้างจะเฉยๆกับเวนนี้นะ อืม คือเป็นเว้นที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับนะ คล้ายๆเว้นขั้นเฉยๆ กลัวเราเหงาอะไรแบบนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราลองรับอันนี้มาก่อน คือส่วนตัวมองว่า เออ ถ้าเกิดมีจำพวกของ เอ่อ ไอ เอ่อ เออ ไอจำพวกของอันนั้นนะครับนะ เออ ไอที่เป็นของ ไอที่เป็นของ เอ่อ ปืนหมัด ผมมีปืนหมัดสวิตช์แล้ว แต่ว่าผมยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับเนาะ เลยมองว่ามันค่อนข้างจะ อันนั้นไปหน่อยนะครับนะ เออ มันค่อนข้างจะนั้นไปหน่อยเนาะ ก็เลยมองว่าส่วนตัวมองว่าเว้นนี้ก็คือเว้นจี้นะครับนะ ถ้าพูดถึงเว้นจี้ก็คือข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเว้นมันค่อนข้างเฉยๆอ่ะสำหรับผมเนาะ โดยปืนหมัดพอเท่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยไปหน่อย ถ้าประมาณ สี่สิบห้าสิบ เลือกทอยหน้าหลัง เออ แบบนี้พอได้ลุ้นหน่อยเนาะ ก็โอเค ไม่มีอะไรมากครับเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ สำหรับใครที่จะทำเว้นก็ทำได้ถึงประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับ มันหมดวันที่ยี่สิบสอง นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าน่าจะหมดเพชรไปกับเว้นลาโกนไปแล้วนะ เพราะว่าเออค่อนข้าง ก็เอาจริงๆก็เท่าที่ดูดูมาก็คือมันค่อนข้างปิดลำออกยากเหมือนกันนะ ลองไปสุ่มอีกรหัสหนึ่งมาก็คือแทบไม่ออกเลยนะ เลยไม่ทำแล้วรหัสหลักเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะโอ้ยเหมือนถุงมือ A ออกปะ เอ หนึ่ง รู้สึกออกยากสุดนี่หว่า แม่งโผล่มาลอย สุดๆเลย โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดีเด้อ